อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed HEAT กับช่วงคลิปแต่งรถกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Ferrari F สี่สิบ คันนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากจะแต่งมานานแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยคือในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นคันนี้เนี่ยมาแต่งหนักๆกันในชีวิตจริงนะครับ แต่ว่าอันนี้เราอยู่ในเกมครับผม วันนี้เราจะมาแต่งคันนี้ให้แบบหนักๆเลย แต่งแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง วี แปด สองจุดเก้า ลิตร สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องเดิมกันหน่อยนะครับ ว้า โอเค เบิ้ลนะครับ อ่า เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งผมคิดว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ ผมจะเปลี่ยนเครื่องไปใช้เครื่อง วี แปด ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง วี แปด สี่จุดห้า ลิตร ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเนี่ย เดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ อ่า เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะดูแน่นๆ หวานๆหน่อยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ซึ่งผมชอบเสียงแบบนี้มากกว่าเนาะ ผมจะใส่เป็นเครื่องตัวนี้ไปแล้วกันนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ใส่ป้าย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้ว เสียงเพราะ ผมชอบเสียงแบบนี้มากกว่านะครับเสียงมันดูหวานๆแน่นๆดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไส้ในกันอีกทีนึงนะครับ เป็น Ultimate Part ให้หมดเลยนะครับ วันนี้แต่งแบบจัดเต็มนะครับ จริงๆก็จัดเต็มทุกคลิปแหละนะครับ เออ โอเค ใส่ไปนะครับ อี ซี ยู เป็น Ultimate Part นะครับ แล้วก็ Cooling นะครับ Ultimate Part เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบท่อไอเสียนะครับ เป็น Ultimate Part นะครับ แล้วก็ระบบอากาศนะครับ วันนี้จะใส่เป็นระบบอากาศตัวไหนดี ระหว่าง Turbo Charge กับ Dual Turbo Charge เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนนะครับ อันนี้คือเสียง Dual Turbo Charge นะครับ ส่วนนี้คือ Turbo Charge เรื่องของเสียงเนี่ยสำหรับ Turbo Charge แบบลูกเดียวแบบปกติเนี่ยผมว่าเสียงเพราะกว่านะ แต่เรื่องความแรงเนี่ย Dual Turbo Charge จะได้มากกว่านะครับ ซึ่งผมสังเกต status ระหว่างสองอันนี้แล้วเนี่ยคือ status มันค่อนข้างจะห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าใช้เป็น Dual Turbo Charge เนี่ยอัตราเร่งจะดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็น Dual Turbo Charge ไปแล้วกันนะครับ ถึงเสียงมันจะเพราะไม่เท่าแต่มันก็ ยังมีเสียงเทอร์โบให้ได้ยินอยู่นะชัดอยู่นะครับ แล้วก็ความแรงก็ดีกว่าเยอะเลย ผมใส่เป็น Dual Turbo Charge ไปแล้วกันนะ โอเค ใส่ไป หกหมื่นสองพัน เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของไนตรัสนะครับ ถังไนตรัสขอใส่เป็นถังเล็ก ห้า ถังนะครับ ระดับ Ultimate สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมก็เหมือนเดิมครับผม คลิปนี้ก็จะแต่งเป็น Track Suspension เหมือนเดิมนะครับ เน้นการควบคุมก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เบรกนะครับ เบรกเป็นระดับ Elite นะครับ แล้วก็ยางนะครับ ยางขอใส่เป็นยาง track เหมือนกันนะครับ เรื่องการควบคุมเราจะเน้น track หมดเลยนะครับ โอ้ยใส่ผิด อันนี้เป็น drag นี่หว่า นี่ track อันนี้ โอเค ใส่ไป ต่อมาที่คลัตช์นะครับ คลัตช์ก็ใส่เป็นคลัตช์ระดับ Elite Plus ไปเลยนะครับ ใส่สุดไปเลยเนาะ โอเค แล้วก็เรื่องของ gearbox นะครับ gearbox เกียร์เดิมจะเป็นห้า speed เนาะ ผมจะเปลี่ยนเป็นหก speed ดีไหมอะ ถ้าเปลี่ยนเป็นหก speed อัตราเร่งจะดีขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค ใส่เป็นหก speed ไปแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ differential ก็ใส่เป็น track differential ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของแต่งภายในต่างๆ เครื่องยนต์แล้วก็การควบคุมต่างๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ตอนนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม แรงม้าแล้วก็เรียกได้ว่าโคตรแรงนะครับ เร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สองจุดสองเจ็ด วินาที แล้วก็ torque อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตร แล้วก็ top speed สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับของแต่งภายใน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของของแต่งภายนอกกันบ้างนะครับ เออ เมื่อกี้ผมลืมดับเครื่องนี่หว่า ดับเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มาดูที่เรื่องของของแต่งภายนอกกันนะครับ เรื่องของของแต่งภายนอกเดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของสีแล้วก็ตัวลายรถก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ผมไปหาจาก community ไว้รอแล้วนะครับ นี่จะเป็นสีตัวนี้นะครับ อ่ะ จะเป็นสีออกเทาๆเข้มๆหน่อยนะ จะคล้ายเทาแลมโบนะครับ อาจจะดูย้อนแย้งนิดนึงเนาะ เป็นรถเฟอร์รารี่แต่ใส่สีเทาแลมโบ แต่ผมว่าเฟอร์รารี่ที่ใส่สีเทาเนี่ยมันสวยดีนะ มันดูแปลกแหวกแนวดีนะครับ แล้วก็สำหรับลายตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์แปะนิดหน่อยนะครับ ไม่มากเกินไปนะกำลังพอดีนะครับ ก็ใส่เป็นลายแล้วก็สีตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ โอเค ออกมาก่อนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของชุด part แต่งต่างๆกันต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มกันที่หน้ารถก่อนนะครับ มากันที่ฝากระโปรงหน้าก่อนนะ ฝากระโปรงหน้ามีให้เลือกแบบเดียวนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบแต่งเนี่ยมันจะเอาไฟ pop-up ข้างหน้าออกนะครับ เหลือเป็นไฟคู่เดียวเนาะ ปกติมันจะมีสองคู่นะ เป็นไฟแบบธรรมดาคู่หนึ่งแล้วก็เป็น pop-up คู่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเอาไฟ pop-up ออกไปเลย ซึ่งผมคิดว่ามันมันดูแปลกๆอะนะครับ ผมว่าเอกลักษณ์ของ เอฟ สี่สิบ เลยคือมีไฟ pop-up อย่างนี้นะครับ ขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะสำหรับเรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับ คือมันเปลี่ยนไฟหน้าไปด้วยนะครับ ผมก็เลยขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ เอาเป็นของเดิมไว้นะครับ อ่า ขอมาดูกันที่เรื่องของไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้ามีให้เลือกแบบไหนบ้างนะครับ มีแต่แบบปกตินะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่จะเป็นแบบมีเปิดไฟ pop-up ออกมาหน่อยนึงนะครับ แบบว่าคล้ายๆตาปืนหน่อยนะครับ เออ แบบนี้ก็โอเคนะ แบบนี้ก็ดูแปลกแหวกแนวดีนะครับ หรือจะเอาเป็นไฟสีแบบนี้ดีนะครับ แต่ผมว่าอันสุดท้ายนี่ดูแปลกดีอะใส่เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ แบบไฟ pop-up ออกมาหน่อยนึง เหมือนตาปือๆรถกำลังง่วงนะครับ โอเคใส่ไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ splitter นะครับ splitter ก็มีให้เลือกแบบเดียวเนาะ ออกแนวรถแข่งเลยนะ ทรงแบบรถแข่งเลยนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรอะคานยึดหรือสายยึดด้วยนะครับ ก็ใส่ไปแล้วกันเนาะ ผมคิดว่าคันนี้น่าจะแต่งออกแนวรถแข่งจ๋าๆเลยนะครับ เพราะว่า ดูจาก splitter แล้วเนี่ย ของแต่งชิ้นอื่นน่าจะเป็นออกแนวรถแข่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนต่อไปกันเลยนะครับ อ่า ขอดูที่ Windows ก่อนแล้วกันนะ ปรับเป็นแบบใสสุดนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อ รู้สึกว่าคันนี้จะแต่งซุ้มล้อหน้าไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ มาดูกันที่เรื่องของกระจกมองหลังกันเลยนะครับ กระจกมองหลังรู้สึกจะมีให้เลือกเป็นของแต่งแบบเดียวเนาะ อุ้ย อุ้ยแปลกดีว่ะนะครับ อันนี้จะย้ายขึ้นไปติดอยู่บนกระจกนะครับ ของเดิมจะติดอยู่ที่ประตูอย่างนี้นะครับ มันก็ดูแปลกดีนะ เออ ดูแปลกดี ใส่ไปอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไป นะดูแปลกแหวกแนวดีนะครับ แล้วก็เรื่องของ side skirt นะครับ side skirt อืม ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะของแต่ง รู้สึกจะมีแค่รูเพิ่มเข้ามาหน่อยหนึ่งนะตรง side skirt เนี่ยนะครับ โอเค ใส่เป็นของแต่งมาหน่อยแล้วกันเนาะ ให้มันดูแบบดูมีอะไรหน่อยนะครับสำหรับตัว side skirt นะ อันนี้จะมีเพิ่มรูเข้ามานะครับ มีรูระบายอากาศเพิ่มเข้ามา เอ่อ ต่อมาที่เรื่องตรงไหนอีกอะรู้สึกว่าของแต่งจะค่อนข้างน้อยนะสำหรับคันนี้ ด้านหน้าด้านข้างแต่งแบบเดียวหมดแล้วนะครับ เอ่อ มาดูเรื่องของด้านหลังเลยแล้วกันเนาะ ด้านหลังก็เริ่มจากข้างบนก่อนแล้วกัน Sound System เนี่ยระบบเครื่องเสียงก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อสปอยเลอร์นะ สปอยเลอร์มีให้เลือกแบบเดียวนะ เป็นคล้ายๆแบบคาร์บอนนะครับ คล้ายๆคาร์บอน แล้วก็รู้สึกจะสองชั้นด้วยนะครับ ก็ดูแปลกไปอีกแบบนะครับ หรือจะใส่เป็นสปอยเลอร์เดิมดีอะสปอยเลอร์เดิมมันก็สวยนะจริงๆแล้วนะครับ แต่แบบนี้มันก็ดูแปลกไปอีกแบบอะนะครับ เออ ดูแปลกๆดีนะครับ ใส่เป็นแบบไหนดีอะใส่เป็นแบบแต่งแล้วกันนะ ขอลองแบบแปลกๆแหวกแนวหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ trunk lid นะครับ trunk lid คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นคล้ายๆฝากระโปรงหลังทั้งฝาเลยนะครับ คือรถคันนี้เนี่ยฝากระโปรงหลังมันค่อนข้างใหญ่นะครับ คือมันคลุมทั้งหมดเลยทั้งซุ้มล้อหลังเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งช่วงหลังไปเลยนะครับ ซึ่งจากที่ดูความต่างแล้วเนี่ย เอ่อ รู้สึกจะต่างตรงไอ้ตรงป้ายทะเบียนเนี่ย ถ้าเป็นแบบแต่งเนี่ย มันจะไม่มีป้ายทะเบียนนะ ป้ายทะเบียนจะถูกเอาออกไปนะครับ เป็นแบบโล่งๆเลย แล้วก็จะมีขีดตรงกลางมาแทนนะครับ แล้วก็จะมีอ่าคล้ายๆเป็นคาร์บอนนะกั้นระหว่างสปอยเลอร์กับตัวไฟด้วยนะครับ ก็ดูเป็นรถรถซิ่งดีนะ ผมว่าในในคลิปนี้เราจะแต่งแบบจัดเต็มแล้วนะครับ ผมว่าใส่ไปเลยครับผม เป็นทางลิสต์แบบแต่งนะครับ ป้ายทะเบียนก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นยังแต่งป้ายทะเบียนได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย ยังแต่งได้เหรอ แล้วแต่งไงอะ เอ้า แต่งได้ครับผม แต่แต่งแล้วก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผม เออ นะครับ คือเราเอาป้ายทะเบียนออกไปแล้วนะ มันก็ไม่เห็นป้ายทะเบียนแล้วนะ แต่แต่ยังมีเมนูป้ายทะเบียนให้กดแต่งอยู่นะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ เราข้ามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียท่อเดิมจะเป็นรู้สึกจะเป็นท่อแบบสามท่อเลยนะสามท่อนะครับ อันนี้ท่อแต่งจะเป็นเหลือแค่สองท่อนะครับ ท่อใหญ่หน่อยนะครับ อู้อันนี้จะเป็นท่อยืดออกมานิดนึงนะครับ เอาเป็นท่อตัวไหนดีอะ อืม เอาเป็นตัวไหนดีอะ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะ เป็นสามท่อเหมือนเดิม แต่ว่าทรงท่อจะดูกลมกว่าเดิมหน่อยนะครับ หรือจะเป็นท่อใหญ่ไปเลยแบบนี้ แบบนี้ก็โอเคนะผมว่า เออว่ะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ใส่เป็นตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของท่อไอเสีย ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ diffuser นะครับ diffuser โอ้โห โอ้ยแนวรถแข่งเลยนะครับ สวยดีนะสวยดีดูใหญ่มันดูเต็มดีอะนะครับโอเคใส่เป็น ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับวันนี้เราจะแต่งแบบจัดเต็มแนวรถแข่งเลยนะครับโอเคหมดยังเนี่ยของแต่งเหลือไฟท้ายนะครับไฟท้าย ไฟท้ายรู้สึกว่าจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะเป็นสีดำเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงเนาะ เอาเป็นไฟท้ายตัวไหนดีอะ สีดำมันก็สวยนะมันดูดำไปหมดเลยหรือจะเป็นสีนี้ดี ให้ยังพอมีสีอยู่บ้างนะครับหรือจะเป็นของเดิมมันก็ผมว่าของเดิมใสไปนะ มันไม่ค่อยเข้ากับชุดแต่งเราเท่าไหร่นะครับ ผมว่าสีดำก็สวยนะ มันดูดำคุมโทนดีนะครับ แต่ผมอยากให้มันมีสีหน่อยเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะกลางๆแบบดำนิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับไฟท้ายเหลือตรงไหนอีก น่าจะครบหมดแล้วไหมน่าจะเหลือแค่ล้อแล้วนะครับ ของแต่งต่างๆน่าจะครบหมดแล้วนะน่าจะไม่ลืมอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของล้อกันต่อเลยนะครับมาที่ล้อหน้ากันก่อนนะครับมาที่ริมนะครับแล้วก็ change rim นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนล้อหน้าก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไมค์ทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะนานเอาเดี๋ยวเราตัดไมค์ทีตอนที่ผมเลือกล้อได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับก็จะเป็นล้อของทาง Vorsteiner นะครับก็จะเป็นรุ่น วี เอส อาร์ หนึ่งหกห้า ตัวนี้เลยนะครับผมว่าล้อตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าอยู่จริงๆคือมันมีหลายล้อที่เข้ากับตัวรถคันนี้มากนะครับคือเลือกอยู่นานเลยนะครับกว่าจะได้ล้อที่ต้องการจริงๆนะครับสรุปก็ลงตัวที่ล้อตัวนี้นะครับโอเคใส่เป็นล้อตัวนี้ไปนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วก็ขอปรับไซส์หน่อยเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวไปล้อหลังด้วยนะครับล้อหลังก็จะใส่เป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับ ริมแล้วก็เอ่อ change rim นะครับใส่เป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับ โอเคใส่ไป ชึบแล้วก็เปลี่ยนไซส์ล้อให้เหมือนกันนะครับเป็นไซส์ใหญ่สุดไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับว้าเฮ้ยดูเท่อยู่นะพอใส่ล้อเสร็จแล้วเนี่ย ดูแบบ ดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยล้อเดิมเนี่ยคือมันเป็นล้อค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกจากคลาสสิกคลาสสิกเนาะแต่ว่าเราแต่งซิ่งขนาดนี้แล้วมันพยายามจะแต่งให้มันดูทันสมัยขึ้นนะพอใส่ล้อตัวนี้ไปแล้วมันดูแบบทันสมัยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เออก็สวยดีนะสวยดีนะครับว้า โอเค เดี๋ยวผมขอลองมาเปลี่ยนสีล้อดูก่อนนะครับเผื่อจะมีสีล้ออื่นที่ถูกใจกว่าสีล้อเดิมอันนี้นะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีอะ ลองสีสีขาวสิ สีขาวก็สวยนะมันจะดูตัดกับสีเทาดีนะ ถ้าไม่มีสีที่ถูกใจผมก็จะใช้สีเดิมนะครับหรือจะเป็นสีดำดี สีดำก็สวยเหมือนกันนะแต่ผมว่าสีเทาสีเดิมสวยกว่านะครับ สีเทาสีเดิมสวยกว่าเราใส่เอฟเฟกต์เป็นสีโครมดีไหมไม่ดูแปลกไปหรือเปล่า นะครับผมว่าแปลกไปว่าไม่ใส่แล้วกันเนาะสำหรับสีผมขอใส่เป็นสีเดิมแล้วกันนะไม่เปลี่ยนสีแล้วกันสำหรับสีล้อผมว่าสวยอยู่แล้วนะครับมาดูเรื่องของอ่าคาลิปเปอร์กับดิสเบรกกันบ้างนะครับมาดูที่คาลิปเปอร์นะคาลิปเปอร์ของเดิมจะเป็น Brembo ตัวสีขาวนะครับแล้วก็ตัวโลโก้จะเป็นสีแดงนะซึ่งผมว่ามันสวยอยู่แล้วนะผมว่าเข้ากับสีรถด้วยนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวเดิมไว้นะผมว่าตัวเดิมเนี่ยสวยสุดละนะครับแล้วก็เรื่องของเบรกดิสนะครับเบรกดิสขอเปลี่ยนเป็นแบบเอ่อ เป็นแบบไหนดีอะ ผมว่า แบบเป็นแบบรูๆแบบนี้สวยกว่านะครับใส่เป็นแบบรูๆแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับจานเบรกนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับขอมาดูที่ล้อหลังด้วยนะเปลี่ยนให้เหมือนกันเลยนะครับ เบรกดิสนะครับเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นจานเบรกแบบเจาะรู โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรื่องของเหลืออะไรอีกที่เรายังไม่แต่งนะครับอ๋อเหลือยางนะครับยางยางเปลี่ยนดีไหมเนี่ยจริงๆยางเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะหรือว่าเราจะใส่ลายเข้าไปเพิ่มดี รู้สึกคันนี้จะใส่ยางแบบใส่ลายไม่ได้นะ ไม่มีให้ใส่นะครับ ไม่มีให้ใส่ว่ะ ใส่ได้แต่แบบยาง slick อะไรแบบนี้นะครับเออยาง slick ก็สวยนะ เรียบๆดีนะครับแต่ผมว่ายางเดิมน่าจะสวยกว่าหรือเปล่า นะครับ อืม ผมว่ายางเดิมสวยกว่านะครับก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของยางปล่อยไว้อย่างนี้นะครับโอเคน่าจะครบหมดแล้วเนาะสำหรับของแต่งต่างๆเนาะไม่รู้ลืมอะไรหรือเปล่านะสำหรับพวกของแต่งภายนอกต่างๆเนาะล้อแล้วก็พวกชุดแต่งต่างๆก็น่าจะครบหมดแล้วแหละนะครับน่าจะไม่ลืมอะไรเนาะผมว่าประมาณนี้ก็สวยดีนะมันดูแบบ ดูทันสมัยขึ้นมาคือปกติแล้วคันนี้มันเป็นรถออกจะดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับไม่ค่อยเห็นใครเอามาแต่งแบบว่า ออกแนวทันสมัยแบบนี้นะครับพอใส่ล้อเข้าไปแล้วมันดูแบบ มันดูทันสมัยขึ้นมาเยอะเลยนะครับเออโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของแต่งต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอฟเฟกกันบ้างดีกว่านะเอฟเฟกอ่าในตัด color ขอเป็นสีเดิมไว้นะครับ backfire ก็ขอเป็นสีเดิมแล้วกันนะครับ Try Smoke ขอสีเดิม Underglow Underglow ใส่สีอะไรดี นะครับเอ่อ ให้มันดูเข้ากับสีเทาหน่อยนะครับจะมีสีไหนเข้ากับสีเทาบ้างเนี่ยนะครับรู้สึกจะไม่ค่อยมีเลยนะสีที่เข้ากับสีเทานะครับ หรือจะเอาเป็นสีเอ่อ สีม่วงไปเลยไหมเวลาเปิดตอนคืนผมว่ามันสวยนะสีม่วงนะครับ เอาเป็นสีม่วงไปแล้วกันเนี่ยให้มันดูตัดกับสีเทานิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับไฟใต้ท้อง แล้วก็เรื่องของ Air Suspension ใส่ดีไหม ใส่แล้วดูเตี้ยขึ้นเยอะเลยนะแต่ผมว่าไม่ใส่ดีกว่าสำหรับรถคันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของแต่รถนะครับแต่รถขอไม่ใส่แล้วกันข้ามไปเรื่องของ stance เนี่ยคันนี้ขอโหลดเตี้ยลงหน่อยแล้วกันนะครับ โหลดเตี้ยลงมาประมาณ ประมาณไหนดีอะเตี้ยสุดเลยดีไหมเตี้ยสุดผมว่า น่าจะเตี้ยเกินไปนะครับสูงขึ้นหน่อยดีกว่า ประมาณกลางๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่ากำลังดีนะสำหรับความเตี้ยประมาณนี้กำลังโอเคเลยเรื่องของการแบะล้อเอ่อผมว่า แบะดีไหมอะ ผมว่าไม่แบะดีกว่านะไม่แบะสวยกว่านะครับ โอเคไม่แบะล้อแล้วกันปล่อยไว้ประมาณนี้นะครับ เซฟไปนะครับเหลือแค่เสียงท่ออย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ สตาร์ทเครื่องนิดนึง อ๋อเสียงค่อนข้างแน่นนะครับผม โอเคเราจะให้มัน aggressive ขึ้นหน่อย อ่าไว้ประมาณนี้แล้วกันเอ้ยหรือลงหน่อยดีกว่า โอเคแล้วก็เรื่องของโทนนะครับ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ overrun เพิ่มมานิดนึงนะครับ ไป resonance เอาสูงๆหน่อยเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้เสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างเพราะค่อนข้างหวานนะครับผมจะปรับไว้ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับสำหรับ พวกเสียงต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ save ไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแต่งเจ้า Ferrari เอฟ สี่สิบ คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบขับดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสู้คันอื่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่สนามเดิมกันเลยนะครับสนามตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา fast travel มาตรงนี้นะครับ ไป มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะสำหรับเจ้า เอฟ สี่สิบ คันนี้นะ เป็นรถคลาสสิกที่เราพยายามแต่งให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับดูเป็นรถแข่งมากขึ้นนะครับคันนี้ โอเคว้า ว้าสวยอยู่นะพอโดนแดดแล้วก็สวยอยู่นี่ครับ โหเสียง ชอบเสียงเครื่องตัวนี้มากเลยอ่ะมันดูแน่นดูหวานมากเลย นะครับ โหเป็น วี แปด ที่หวานมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองออกตัวดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสาม สอง หนึ่ง อืด แต่ผมว่าโอ๊ยแรงอยู่เนี่ยพอได้ที่แล้วมันก็พุ่งอยู่นะเนี่ย พอรอบเริ่มมาผมว่ามันก็ได้อยู่นะคันนี้ โอเคโอ้เบาหน่อยเบาหน่อยโอเคไปครับ โอ้โหใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ จี๊ดจ๊าดอยู่เนี่ยจี๊ดจ๊าดอยู่คันนี้ โอเคโอเคถึงสนามแล้วนะครับ โอเคเริ่มแข่งกันเลย กับเจ้า Ferrari เอฟ สี่สิบ ของเรานะครับ ว่าสวยจริงว่ะชอบว่ะ มา เบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อย เบิ้ลคมเบิ้ลคมเบิ้ลคมมา เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่งเอาไป ปืดปืด มาครับผมมาครับผมเริ่มมาครับผม โอ้โหเบรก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 มาแรงขึ้นไปหน่อย โอเคไปครับในตัดไปปืด ปืด ปืดโอเคสามร้อยกว่าเลยครับตอนนี้ยังไงครับยังไงครับเข้าโค้งครับผมเบรกหน่อยโอเคสวยไปต่อครับ โอเคแซงพอสมาแล้ว ข้างหน้ารู้สึกจะเป็นเอ่อแม็กลาเรน พี วัน หรือเปล่า โอเคครับเป็น พี วัน ครับผม รู้สึกจะเป็น พี วัน จี ที อาร์ ซะด้วยนะครับ เบียดสักทีหนึ่ง พี วัน จี ที อาร์ เจอคุณปู่ Ferrari เอฟ สี่สิบ กูสักหน่อยนะครับ เออคือแรงอยู่เนี่ยนะครับผม โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ โอเคเบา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 โอเคเข้าโค้งมาสวยอยู่เนี่ยครับ โอเคไปครับ ไปครับ โอ้เบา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 มาแรงเกินไปหน่อยโอเคปื๊ด เฮ้ยแรงแรงกว่าที่คิดนะเนี่ย ผมว่ามันแรงกว่าที่คิดนะเนี่ย เฮ้ยแรงอยู่เนี่ยแรงอยู่ ปื๊ด โหแรงใช้ได้แล้วก็การควบคุมผมว่าโอเคนะคันนี้ การควบคุมคันนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลยนะครับดูดิ เข้าโค้งสวยเลยเมื่อกี้นะครับ โอ้โอเคโอเคการควบคุมโอเคนะครับ ไม่แย่ไม่แย่โอเคเลยนะครับ โอเคเข้าโค้งหน่อยครับเบรก ดูดิเข้าโค้งสวยเลยอะ <laughs> นะครับผม อืด อุ้ยเข้าดีอยู่เข้าดีอยู่ในตัดหน่อยครับ อืด ปืด โอเค อีกถังหนึ่งปืดข้างหน้าโค้งครับผมเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอเคโอเคโอเคคุณตะเลิดหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร คุณต้องนำห่างเลยเนี่ยใช้ได้อยู่นะคันนี้ แรงอยู่นะครับ โอเคโอเคต้องเบรกช่วยหน่อยนะเวลาโค้ง ปืดเอ้ยแรงว่ะ แรงเฉยเลยว่ะ นะครับผม เอ้ยเอาว่ะ เฮ้ยไม่มีใครตามมาเลยนะครับ โอ้ย ออกข้างทางมาหน่อยหนึ่งครับไม่เป็นไรมวยดูหลังเมื่อกี้ เฮ้ยตามมาแล้ว มีคันตามมาแล้วหนึ่งคันนะครับ โอเคเบรก โอเคเข้าโค้งเฮ้ยสไลด์เข้าโค้งได้อยู่เนี่ยดูดิ นะครับ สบายๆนะครับ การควบคุมผมว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ ปื๊ด โอเคไปครับไปครับเข้าโค้งหน่อยปื๊ด ว้าสวยเป็นไง โคตรสวยนี่ครับลองเข้าโค้งแบบไม่เบรกดิเฮ้ยเข้าโค้งแบบไม่เบรกก็ได้นะ ก็โอเคอยู่นะการเข้าโค้งแบบสไลด์แบบไม่เบรกเนี่ย มันก็ใช้ได้นี่ครับเออว่ะผมว่าการควบคุมคันนี้ดี นะครับดีเลยดีเลยโอ้ยกดมุมกล้องผิดไปหน่อย นะครับจะกดดูหลังไม่กดผิดปุ่มนะ โอเคไม่เป็นไร โอเคเบาเบาเบาตรงนี้เบาหน่อยฮะโค้งมันค่อนข้างแคบ โอเค ปืด โอ้โหโคตรแรง โคตรแรงในตัดแทบไม่ต้องกดเลยอะคันนี้ อ่ะกดสักหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะไหนซื้อมาแล้วกดให้คุ้มหน่อยนะครับ ปืด เบาเบาเบาหน่อยพี่เบาหน่อยโอเคสวย เบาครับผมเบาโอเคไปโอ้สะบัดสะบัดไม่เป็นไร โอเคในตัดหน่อยครับปืดจะถึงเส้นละปืด ปืดโอ้โห เอ้ย โคตรแรงเนี่ยครับแรงอยู่การควบคุมผมว่าโอเคเลยนะคันนี้ผมว่าดีเลยนะครับคันนี้ ดีเลยแล้วก็ความแรงใช้ได้อยู่นะเวลาเข้าโค้งแล้วเร่งออกจากโค้งอะผมว่าเร็วอยู่เนี่ยสำหรับคันนี้ นะครับ โอเค ชนะแบบใสๆเลยนะครับ ทิ้งห่างคู่แข่งค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Ferrari F40 คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงและก็ควบคุมโอเคเลยนะครับ ใครอยากจะซื้อคันนี้ก็แนะนำเลยนะซื้อเลยนะครับผมค่อนข้างคุ้มเลยคันนี้ นะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกัน แล้วไว้เจอคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า